ริมดีมากเลย แค่นี้เสร็จแล้ว
ขา แค่ไม่ให้มันบิดก็โอเค
12 นิ้ว
จริงยางใหญ่ไปนะเนี่ย
กี่นิ้ววะเนี่ยไม่รู้เหมือนกันนิ้วครึ่งนะ
ยางนี่นิ้วครึ่ง
ใช่ไหม อันนี้นิ้วครึ่งเนาะ
จ้ะ ก็เถอะใส่อยู่บ้านใส่อะไรได้หมดเนี่ย
ใหญ่ๆคิดว่ามันจะได้เย็บแน่นๆทนๆหน่อยใส่ทนๆ รัดเอวอยู่อะไรเงี้ย
ดูใส่ยางนิดเดียวนี่ นี่เย็บทับกันนี่แล้วต้องเอานี่มา วิธีแบ่งยาง
อ๋อเย็บแบบนี้เย็บ
เย็บทับกัน วิธีแบ่งยางนี่ จับตรงนี้เป็นต้นต้นนี่ รีดลงมาให้เสมอนี่ แล้วก็มาขีด นี่
มาร์ค
มาร์กไว้นี่
เครื่องหมาย
แล้วก็ทำอย่างนี้นี่
ทำทบอีกหนึ่งทบ
แบ่งสี่นี่แบ่งสี่
แบ่งเป็น4 ส่วน
เขาเรียกแบ่งยาง
เพื่อ
ตอนนี้ พอใส่
เริ่มจากเป้าหลัง
เริ่มจาก
เริ่มจาก
หลังนะนี่ถ้าอันนี้มันมีหน้ามีหลังก็หน้าหลังก็ได้นี่
ด้านหลัง อ๋อให้มันอยู่ตรงตะเข็บ
จ้ะ
แล้วก็เย็บกลางเลยใช่ไหมเนี่ยเย็บกลางยาง
จ้ะเย็บกลางเลยจำให้มันอยู่ถ้าอันนี้มันไม่มีตะเข็บเองก็จับอย่างนี้มันเท่ากัน นี่ แล้ว นี่มาขีดนี่ แล้วอันนี้ให้มันตรงกันนี่
มันไม่มีตะเข็บข้าง
จ้ามันมีตะเข็บถ้ามันมีตะเข็บข้างเราก็ไม่ต้องขีดเราก็รู้ใช่ไหมล่ะ
ไม่มีตะเข็บข้าง ใช่อันนี้จะต้องขีด
อันนี้มันมีเราก็เอาอันนี้มานี่ มันตรงกัน มันจะได้ยางมันจะเสมอ ทำอย่างนี้คือเหตุที่ ยางจะเสมอไง
ผ้าไม่ย่นเนาะ
ใช่มัน
ผา
กันยางห้นึ่งอันยางอันหนึ่งโอ้มันคือตึงแท้อันหนึ่งมันคือย่นย่นอะไรยืดยืดอย่างเงี้ย
แต่ผ้ามันก็ย่นไปตามยางัเลย
ม นจะเท่ากันหมดเลยจ้ะ มันจะเท่ากันหมดนี่แล้วก็
มาร์กไว้
mark ไว้ เอานี่
ให้ตรงกัน
ตรงกัน mark สอง mark ตรงกัน ยางมันจะ เรียกวิธีแบ่งยาง
ความยาว5 นาที สงสัยจะเอาไปโพสต์ลงไลน์ไม่ได้ เรียบร้อย เสร็จแล้วก็ตลบ
นี่ก็ได้จริงใส่นอนเนี่ย อะไรนักหนา
อันนี้เราเย็บริมเย็บริมนี่ทับยางเลยไหมหรือว่าเย็บริมแต่พอผ้า
จ้ะ ทับก็ได้ไม่ทับก็ได้แต่ฉันเอาทับ
เพราะว่าถ้าทับแล้วมันก็จะเห็นยาง
ทับก็อย่าไปให้มันทับลึกเถอะ ให้มันทับน้อยเถอะ ทับยาวๆ
แต่ถ้าไม่ทับยางมันก็จะไม่เห็นยาง
มันไม่เห็นยางก็ยางมันก็
ยางมันอยู่ข้างใน เวลาเขาเย็บผ้าถุงกระโจมอกเขาก็เย็บอย่างนี้เลยนะ
จ้ะ นี่
ต้องใช้ศอกยัน
ศอกนี่กระศอกนี่เราต้องช่วยนี่
ช่วย
เรากันอันนี้มันนี่
กันผ้าด้วย เห็นแต่เขาบอกว่าอะไรเย็บยางยืดต้องดึงยางเราก็ไม่รู้ดึงยังไง
นี่แหละเขาเรียกดึงยางเลย
ดึงยาง
ถึงนี่ก็ดึงเลย
ยำเส้น ยำหลายเส้นเลย
เส้นเดียวสองเส้น
เรียบร้อย
อ้าว ได้แหละหนึ่งตัว